อืม ทุกครั้งที่เราเอาแต่ใจอ่ะ ทุกคน มันทำให้เราเนี่ย <laughs> ผู้ชายอ่ะ ไม่ค่อยชอบ <laughs> นะคะ เราพยายามที่แบบเรารู้สึกกับตัวเองเนาะ ถ้าเราอ่ะ เปลี่ยนจากการที่เราเอาแต่ใจอ่ะ เป็นคนที่แบบ ชมเขาอ่ะ ทั้งชมทั้งยินดีกับเขาอ่ะ เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ คุยกับผู้หญิงคนนี้อ่ะ แตกต่างจากผู้หญิงหลายคน หรือคุยกับผู้ชายคนนี้ทำทำไมเขาเหมือนดูเป็นผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะ นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายสามารถเลือกสเปคนะ ผู้ผู้ชายตามตัวเองที่ตัวเองต้องการได้ หนูต้องกลับไปเขียนใส่กระดาษสัก แต่หนูต้องขออโหสิกรรมก่อนนะ ขอโทษตัวเองก่อนนะ ที่ผ่านมาที่แบบ เราอ่ะ คิดว่าคนอย่างเราคงเจอผู้ชายดีๆไม่ได้ หรือผู้หญิงดีๆที่เราต้องการไม่ได้ เปลี่ยนใหม่นะคะ ให้เราเนี่ยจินตนาการแล้วเขียนใส่กระดาษ กินข้าวไปด้วยนะ ทุกคนแบ่งปันไปด้วยนะ ว่าเราต้องการแฟนแบบไหนนะ รอผิวขาว เราเป็นเทวดาเราก็อยากได้ผัวเทวดาใช่ไหมเออนะ ผิวขาวหรือไม่ขาวก็แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนต้องการ เรามีสิทธิ์เลือกเว้ย หล่อเหมือนโอป้านะ เหมือนเกาหลีเหรอ อยากได้แฟนแบบนั้นเว้ย แล้วก็อยากได้แฟนที่พูดจาดี รับฟังเรา เวลาเราพูดอะไรฟังเราก่อน ไม่ใช่แบบ ไม่เคยฟังเราเลยอะ แล้วก็ไม่เคยมีเป้าหมายเดียวกันอะ วันนี้ถ้าเราจะมีแฟนอะ หรือมีผัวใช่ไหมพี่น้อง คอยว่าแบบนี้ล่ะ เฮาสิมีผัวเนี่ยเด็กน้อยทุกคนที่มาติดตามสาว สมมติว่าทั้งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยจ้ะ สมมติว่าอยากมีเมียอยากมีผัว บอกเลยว่า ผู้หญิงก็ไม่ชอบผู้ชายกินเหล้าหรือดูดบุหรี่ แต่ถ้ากินได้แต่อย่ากินเกินไปกินจนแบบเสียประสาทแบบนั้นก็บ่เอาเป็นผัวเด้อจ้ะนะคะ เข้าใจบ่อย่าไปเอาเป็นผัว เขากินได้อยู่แต่ว่าเขาต้องมีสติ คนแบบนี้น่าคบได้อยู่ เออ ผู้ชายเหมือนกัน เลือกผู้หญิงก็ เออ ถ้าหนูดูดบุหรี่หนูกินเหล้ากับบ่บ่เอาอะ แล้วแต่แบบเขาก็อาจจะเป็นคนดีนะนิสัยดีนะ แต่แต่อย่างอย่างพี่เลือกสเปคเลยว่า ถ้าดูดบุหรี่อ่ะ เราไม่ชอบเราไม่เอา <laughs> นี่คือคือเขียนใบสั่งจักรวาลเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เจอนะ พ่อของลูกปัจจุบันนะเขาก็ไม่ดูดบุหรี่นะ กินเบียร์ก็บ้างประปรายอย่างเงี้ยนานอย่างเงี้ยค่ะ เออ เราอธิษฐานจิตแบบไหนเราจะได้แบบนั้นแหละ